ท่องยุทธภพโดยขุนน้ำหมึก สองปอร้าวลึกจากศึกเลือกนายก ประวิตรอกหักประยุทธ์ส่งซิกสวสายเตรียมทหาร 12 โชว์พลังกว่า100เสียงหนุนเศรษฐานั่งนายกหักปากกาเซียนเศรษฐาผ่านฉลุยพี่ใหญ่ประวิตรชวดคว้าเก้าอี้ส้มหล่นพ่ายเกมวัดพลังกลุ่มขุนศึกเก่า 3 เดือนหลังการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อ 14 พฤษภาคม 2566 ในที่สุดนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ก็ชื่อเศรษฐาทวีสิน ที่น่าสนใจรายชื่อสวที่ลงมติเห็นชอบเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรี 152 เสียงนั้น พบว่าส่วนใหญ่เป็นสวสายตรงของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานำโดยหัวแถวเตรียมทหาร 12 อย่างพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรและพลเอกฉัตรชัยสาลิกัญญะรวมทั้งพลเอกปรีชาจันทร์โอชาน้องชายแท้ๆของพลเอกประยุทธ์ ขณะที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐไม่มาร่วมประชุมเช่นเดียวกับน้องชายพลเรือเอกสิทธวัฒน์วงษ์สุวรรณซึ่งสวในสายของพลเอกประวิตรส่วนใหญ่ลงมติงดออกเสียงมีรายงานข่าวว่าช่วงเช้าวันที่ 22 สิงหาคมสวคนสนิทลุงป้อม 2-3 คนยังล็อบบี้เพื่อนสวไม่ให้โหวตเห็นชอบเศรษฐากระทั่งเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวของทักษิณชินวัตรลงจอดที่สนามบินดอนเมืองจึงมีความชัดเจนในปีกสวสายลุงตู่ว่าโหวตเห็นชอบเสี่ยนิดพรรคเพื่อไทยส่งเข้าประกวดผลการลงคะแนนโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีปรากฏว่าที่ประชุมมีมติเห็นชอบ 482 เสียง ก่อนหน้าจะถึงวันโหวตนายกมีกระแสข่าวว่าสวจะโหวตคว่ำเศรษฐามาแรงมากโดยเฉพาะในปีกสวสายลุงป้อม มีการปล่อยข่าวผ่านสื่อสายทหารเป็นระลอกตอนสายวันที่ 22 สิงหาคมมีสัญญาณชัดแจ๋วจากพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรรองประธานวุฒิสภาทำให้สวสายขวาจัดออกอาการเซ็งบางคนถึงกับโพสต์ Facebook ว่าเสียของ ลึกๆแล้วสวเพื่อนประยุทธ์ไม่ได้เห็นด้วยกับกลเกมของลุงป้อมที่จะดันรัฐบาลเสียงข้างน้อยมาตั้งแต่แรกเมื่อถึงช่วงโหวตเลือกนายกสวเพื่อนประยุทธ์จึงลุกขึ้นขานเห็นชอบอย่างพร้อมเพรียงไม่ว่าจะเป็นพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรพลเอกฉัตรชัยสาริกัญญะพลเอกธวัชชัยสมุทรสาครพลเอกอกนิษฐ์หมื่นสวัสดิ์พลตรีกลชัยสุวรรณบูรณ์พลเอกวรพงษ์สง่าเนตรพลเอกยอดยุทธบุญญาธิการ ดังที่ทราบกันว่าขุมสวสายบ้านป่ารอยต่อมีทั้งเพื่อนเตรียมทหารรุ่น 6 ของพลเอกประวิตรบวกกับข้าราชการและคหบดีมีจำนวนไม่ต่ำกว่า 60 คนกลุ่มอดีตนายทหารเตรียมทหาร 6 ในสภาสูงอาทิพลเอกนพดลอินทปัญญาพลเอกบุญสร้างเนียมประดิษฐ์พลเอกเลิศฤทธิ์เวชสวรรค์พลเอกไพโรจน์พานิชสมัย และพลเอกอู๊ดเบื้องบน สำหรับการโหวตเลือกนายกพรรคเพื่อไทยปรากฏว่าบิ๊กกีพลเอกนพดลอินทปัญญาได้เคลื่อนไหวล็อบบี้เพื่อนสวให้เห็นชอบเศรษฐาเนื่องจากประวินุชเลิศจิตติสุดอดีตภรรยาพลเอกนพดลเป็นสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยเมื่อท่าทีสวสายลุงตู่ส่งสัญญาณเห็นชัดว่าเห็นชอบเศรษฐาสวฝั่งลุงป้อมก็เสียงแตกมีทั้งงดออกเสียงและไม่เห็นชอบพลิกคำทำนายของตู่จตุพรพรหมพันธ์และชูวิทย์ที่ว่าเศรษฐาจะถูกสวโหวตคว่ำเกมจัดตั้งรัฐบาลจึงไม่ไหลไปที่บ้านป่ารอยต่อตามที่กิติศักดิ์รัตนวราหะหรือเสรีสุวรรณภานนท์สวตัวตึงวาดฉากทัศน์ทางการเมืองไว้และเชื่อมั่นว่าพลเอกประวิตรจะได้เป็นนายกมิหนำซ้ำสวกิติศักดิ์ยังอ้างติดธุระที่วัดบางคลานจังหวัดพิจิตรไม่ยอมมาร่วมประชุมรัฐสภาเพราะรู้อยู่แก่ใจว่าฝ่ายลุงป้อมแพ้พ่ายเกมฝ่ายลุงตู่